อยากให้เจแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
พลอยรัตน์ สุภาพสวัสดิ์ค่ะ ปลูกฝรั่งอยู่ที่พบพระ
เริ่มมากี่ปี
เริ่มมาได้ปีนี้ปีที่ 4
ปีที่ 4แล้ว จุดเริ่มต้นทำไมถึงสนใจฝรั่ง
ก็พอดีมีที่ว่างก็เลยถามเพื่อนว่าปลูกฝรั่งซื้อพันธุ์ที่ไหนดี
ครับ
เพื่อนก็เลยแนะนำว่ามาซื้อกับคุณวราพร
ที่
ที่บ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว
เบื้องต้นก็ซื้อแค่200ต้น
แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่ที่
2,500 ต้น
2,000เลยเหรอ
ค่ะ 2,500
จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนเนี่ย
มันก็ต้องอายุเยอะแล้วเนาะ ก็ต้องมีเก็บบ้าง ก็ต้องมีที่ไปบ้างล่ะ
ผลผลิตมีประมาณเท่าไหร่ฮะกำลังการผลิตผลผลิต
ก็เราทำเป็นรุ่นๆ เป็นรุ่นๆ
คือไล่รุ่นไป
ค่ะรุ่นๆไป
มี ปีหนึ่งมีผลผลิตเท่าไหร่
ไม่ได้
ไม่ได้นับ
นับ
เงินอย่างเดียว แล้ว มีหลักๆเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างครับกิมจูกับ
มีกิมจู 2,500 ต้นแล้วก็หงเป่าสือ110 ต้น
เดี๋ยวผมจะหยิบหงเป่าสือมาให้ดูว่ามันแดงยังไง
อร่อยดีเนาะ อร่อยดีเนาะ
เนื้อมันหงเป่าสือดู
ค่ะ
แล้ว บอกเลยโคตรหวานเลย
เอาได้ไหม รสชาติ
หวานอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันฝนมันเลยไม่ค่อยหวาน
ใช่อะฝนเยอะ ฝนเยอะ
มีพันธุ์อื่นอีกไหม
ก็มีกิมจูกับหงเป่าสือแค่ 2,000 ค่ะ ซื้อพันธุ์กับวราพร เจ้าเดียว เอากิ่งพันธุ์จากวราพรเพราะว่าเพื่อนบอกว่าแนะนำว่ากิ่งพันธุ์ของวราพร แน่นอน ไม่เพี้ยน
แล้วได้ไปดูสวนเขาไหมวราพร
ได้ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
แล้วที่พบพระ ส่วนใหญ่จะเป็นอะโวคาโดที่เราเห็นนะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่ทำไมเป็นฝรั่ง
ก็อะโวคาโดก็ปลูกก็ได้ปลูกอยู่แต่ว่าที่ปลูกฝรั่งเพราะว่า ตลาดนิยมแล้วมีรายได้ทุกวัน
ขายได้ตลอด
ค่ะขายได้ตลอดไม่เหมือนอะโวคาโดได้ปีละครั้งรอบสองรอบแค่นี้ค่ะ
เรามีวิธีการดูยังไงครับว่าเป็น ไส้แดงหรือเป็นกิมจูธรรมดาหรือยังไง
ไส้แดงก้นนี้จะนูนหน่อย
ก้นมันมน
ค่ะนูนนูนนูน
นูนนูนอ๋อนูนนูนอันนี้กิมจูใช่ไหม
ค่ะ
ป้านๆนี่
กิมจูจะบุ๋มบุ๋มเรียกไงดีอ่ะบุ๋มบุ๋มเนี้ย
อ๋อ เป็นรูบุ๋มบุ๋มเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ถ้าไส้แดงจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
มีวิธีการ ที่นี่เขาเรียกตลาดเลยนะฮะ
ไอยรา 2
ไอยรา2ที่นี่นะขอบอกเลยสะอาดมาก
ใช่
และ อะไรทุกอย่างมีกว้างขวางทุกอย่างดีหมดเลย แล้วก็
มีที่จอดรถดี
ที่จอดรถดีแล้วที่สำคัญคือ ผมไปมาแทบทุกตลาดแล้วที่นี่สะอาด
สะอาดค่ะ
สะอาดแล้วดูสถานที่สวย
ใช่ค่ะมาอยู่แล้วอากาศดีด้วยตรงนี้ ไอยรา2เนี่ยนะถ้าพักต้องไปอีกตลาดหนึ่ง
อ๋อฮะอันนี้กิมจูหงเป่าสือ
โทรศัพท์ 064-795-3614 ค่ะ
สี่โอเค
ติดต่อได้ค่ะ
ยังไงก็พร้อมให้ความช่วยเหลือคนอื่นพร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรมือใหม่พร้อมให้คำแนะนำ
พร้อมกิ่งพันธุ์ แนะนำ ค่ะ
แล้วก็ มีกิ่งพันธุ์ขายด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะกิ่งพันธุ์ก็จะแนะนำไปเอาทางคุณวราพรเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
ดีมาก ครับก็คือ เราได้ตอนด้วยไหมฝ
ไม่ได้ตอนเลยค่ะ
รั่งไม่ได้ตอนไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำเลยค่ะส่วนมากก็จะไปเอาของคุณวราพรมาปลูก ที่เดียว
confirm ว่ารวมถึงฝรั่ง โคตรอร่อย เน้น story มีดีที่แปรรูป อันนี้คือสโลแกนของเกษตรรุ่นใหม่ ปลูกได้ขายเป็นเน้น story มีดีที่แปรรูป อ่ะเอานะ
ทำไมล่ะ
โอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ